คุณผู้ชมครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับคาวาซากิ TH34 หรือ ที่คนไทยรู้จักกันในรุ่น SK34 คูโบต้านะครับจริงๆมันเป็นคาวาซากินะครับ TH34 เสร็จแล้ว อันนี้ custom ใหม่ก็คือว่าทำหางใหม่ หางก็เป็นคลัตช์ใหญ่แต่กระบอกเล็ก นะครับกระบอกเล็ก24 มิลเพื่อลดน้ำหนักให้มันเบาลง แล้วก็ใส่ตัวแฮนด์ ตัวประกับปรับระดับแฮนด์โค้งมือเร่งโรบิน นะครับตัวนี้ก็ได้ลานสตาร์ทเบาครับ เสร็จแล้ว มาดูด้านหลังครับ สวยครับตัวนี้ผ่าทำใหม่เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลยข้างใน นะครับ เสียงมันนิ่มนะแต่ว่าคาวาซากิมันไม่ได้นิ่งเนาะผมเพิ่งรู้ เดินเบาเนี่ยมันจะสั่นเหมือนเจ้าข้าวเลยนะเดินเบาเนี่ย มันไม่นิ่งอะเครื่องมันใหญ่ด้วยแหละครับผมว่า ลานสตาร์ทเบานะฮะกองผมใช้คาวา TH ให้รุ่นใหม่ ของ 43 อ่ะอันนี้ก็34นะ ถังก็ผลิตเสร็จหมดแล้วนะฮะรุ่นนี้อันนี้ถังเดิมของเขาญี่ปุ่นนะครับน้ำหนักโดยรวมตอนนี้อยู่ที่ 5.8 กิโลกรัมตัวนี้ผมขายแบ่งปันไปใช้นะเอา 4,900 รวมส่งครับ 4,900 รวมส่งครับ ทำเยอะ ปกติรุ่นนี้ถ้าเป็นคาวาถ้าเป็นมิซูก็ 5,500 ใช่ไหม แต่ว่ามันได้ลานเบา เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เดิมๆมันก็ไม่ได้เดิมทั้งหมดนะฮะ คือหางก็เป็นญี่ปุ่นนั่นแหละแต่มันหางมันใหญ่มันหนักนี่เราคัตตอมให้ใหม่เดี๋ยวฟังเสียงดูพี่ เดี๋ยวฟังเสียงดูลากออกเฉยๆ เบาๆแต่เชือกเดิมขาวจั๊วเลยเห็นไหม นี่โอเคอันดับเครื่องนึงใหม่ ใครต้องการที่เครื่องแรงๆเสียงนุ่มๆแล้วก็ดึงเบาๆอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ได้เลยพี่เอา 4,900 ครับเอาเลิกเอาชัยขายเอาเลิกเอาชัย สวัสดีครับ